ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อ DW สวัสดีครับ นักลงทุน DW ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DW สิบหก Turn Pro นะครับผม กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ บอสจิรวัฒน์จากทีม DW สิบหก ครับ
ครับกับผมปั๊มพนุพันธ์จากทีม DW สิบหกเช่นเคยนะครับ
อืม วันนี้สบายสบาย
ครับ อี พี ที่ยี่สิบสี่แล้วเนาะ
topic สบายสบาย ยี่สิบสี่ครับผม
ครับผม วันนี้เรามา
เดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงกัน
ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อ DW
ใช่ เอ่อ DW เนี่ยอนุพันธ์เนี่ยมันก็ มันก็ มี character ของมันนะครับ แล้วก็มันจะมีค่าที่เป็นเหมือนเป็น input สำหรับโยนเข้าไปนะ เพื่อหามูลค่าของมัน แล้วก็เป็นราคาที่อยู่ในตลาดที่ลูกค้าเห็นนะครับ วันนี้เราวันนี้เราจะมาไล่ปัจจัยนะ
ครับ
มีอยู่สี่ตัวหลักหลักๆละกันสี่ตัวหลักๆ ที่ที่ผมว่านักลงทุนรู้ไว้ก็ดี
มี
เป็นพื้นฐานที่ดี
อาจจะกระทบกับราคาเนาะหรืออะไรบ้างนะครับโอเค
โอเค อันแรกนะครับ ราคาหลักทรัพย์อ้างอิงนะฮะ นี่ตรงไปตรงมา
อันนี้แน่นอนแน่นอนที่สุดเลย
ใช่ ก็จะเป็นตัวที่ทุกคนโฟกัสกันอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมเอาตัวที่
ครับ
คนนิยมดูกันก่อนแล้วกัน ก็คือราคาหุ้นแม่แหละครับ หรือว่าจะเป็น Security Future เนาะ ถ้าเป็น Security DW นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือสมมุติทิศทางนะครับทางกรอบซ้ายนะครับ ถ้าหุ้นแม่ขึ้น Call DW ก็ขึ้นนะครับ
ครับ
กลับกันนะครับ Put DW ก็ลง นะฮะ โอเค ผมทำเป็นกราฟไว้ให้นะครับ จะได้เห็นว่าการเคลื่อนตัวของไอ้หลักทรัพย์ DW ตัวนี้ กับเทียบกับสิ่งที่มันอ้างอิงเนี่ย ก็คือหุ้นแม่เป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมา ข้อมูลจริงมา เป็น close นะครับ close ของ DW อ่า คอม เซเว่น หนึ่งหก ซี สองหนึ่งศูนย์เจ็ด เอ นะครับ เทียบกับหุ้นแม่นะครับ ก็คอมเซเว่นนั่นแหละ
ครับ
โอเค ตั้งแต่ต้นเดือน เอ่อ เดือนมีนาอะไร เดือน เดือนสามนะ จนมาถึงเดือนห้า อืม ก็สามเดือนเนี่ย เป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้เป็น call นะครับ เห็นไหม C สองศูนย์หนึ่งเจ็ด เอ นะครับ C
สีดำนี่ก็เป็นหุ้นแม่เนาะเป็นเส้นหุ้นแม่นะครับ ส่วนสีน้ำเงินนี่ก็เป็น
อ่าเสร็จแล้วเนี่ย
DW นะครับราคานะครับ
ใช่ สีดำก็เริ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือ เริ่ม เริ่มที่จุด จุดเริ่มต้นเดียวกันนะครับ
อ่าจุดนี้เนาะ
อ่า การแกว่งตัวของหุ้นแม่นะ ขึ้นขึ้นลงลงนะ ในแต่ละวัน
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามันล้อ เพราะมันเป็น call DW นะ มันก็จะเป็นทิศทางเดียวกับ DW แล้วฮะ หุ้นอ่า
ครับ
DW จะวิ่งตามหุ้นแม่นะฮะ ทิศทางเดียวกัน บนดีกรีที่ ผันผวนกว่า ผันผวนกว่า
อ่าสูงกว่าเนาะ
โอเคนะ นะฮะ เห็นไหม มันขึ้นไปอยู่ประมาณปลายเดือนสี่เนี่ย โอ้โห ที่ สองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
เยอะมากใช่ใช่ แต่ทั้งที่หุ้นแม่ขึ้น
ก็คือ
ราวๆไม่เกือบถึง
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตรงนี้เนาะประมาณสาม
เออสามสิบสี่สิบอ่าคุณแม่สามสิบสี่สิบลูกนี่ก็เด้งเด้งเศษเศษนะเด้งเศษเศษประมาณ
เท่าตัวเลยเนาะใช่
อ่ามัน อ่าโอเค
นี่ก็คือ leverage นะครับ product leverage เนาะ
ใช่คือถ้าเป็น put DW เนี่ยก็กลับด้านเลยครับกราฟไอ้เส้นน้ำเงินก็จะวิ่งสวนทาง
อ่าใช่
แต่รูปจะคล้ายๆกัน
ครับผม
อันนี้นะนี่คือปัจจัยที่วิ่งเข้าไป อยู่ในอ่าหลักทรัพย์ DW ตัวนี้นะครับ อ่าปัจจัยแรกอันนี้น่าจะเข้าใจแล้วล่ะ
ก็เข้าใจเนาะอันนี้ก็ตามราคาแม่เนาะโอเค
อีกอันหนึ่งโอ้อันนี้ต้องดอกจันตัวโตๆเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงที่มาพร้อมกับ product นี้นะครับ ก็คือปัจจัยอายุคงเหลือนั่นเองอายุคงเหลือนะครับหรือ T time นะฮะ เพราะว่า DW เนี่ยคือ option ทั้ง call ทั้ง put นะครับก็คือสิทธิในการซื้อการขายนั่นแหละมันก็เป็นสิทธิ์ที่มีอายุจำกัด ครับ อืม เพราะฉะนั้นมันมีมันมีอายุจำกัดเนี่ยก็แปลว่ายิ่งอายุมากมันก็จะมีมูลค่ามากนะอายุน้อยก็มีมูลค่าน้อยนะครับมองว่าทุกอย่างตรงกัน
เพราะฉะนั้นการถือครองก็เลยมีต้นทุนเนาะมันมี
โอเค
time decay อยู่เนาะในใน
ใช่ก็จะเห็นว่าอายุคงเหลือของมันเนี่ยถ้าสมมติมันมีน้อยลง
ครับ
น้อยลงน้อยลงมันก็น้อยมันจะมีแต่น้อยลงอยู่แล้วครับไม่มีเพิ่มขึ้นนะ
อ่าใช่
สิทธิ์มันออกไปแล้วมันก็ชัดเจนนะว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะมีแต่น้อยลงทุกวันทุกวัน
ก็สังเกตได้เนาะในตัวที่ราคาไม่ได้ใกล้ strike เนาะแต่ว่าใกล้จะหมดอายุเนี่ยก็สังเกตว่ามูลค่ามันจะใกล้ใกล้เคียงกับศูนย์เนาะมันก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับนี่
ใช่อันนี้ก็ผมเลยหยิบ เอส ไอ สีตังมาเนี่ยเพราะว่าพอดีในสามเดือนที่ผ่านมานะ
ครับ
มันมันไม่ค่อยจะไปไหนแม่มันนะ
ราคาแม่เนาะอยู่แทบจะอยู่ที่เดิมเลย
แม่มัน อ่าไม่ไปไหนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเท่าเดิมฮะมันก็
ครับ
ผ่านไปนะเพื่อจะให้เห็นชัดๆว่า ไออันนี้เพื่อเพื่อจะให้เห็นว่าราคาเอ่อราคา spot เนี่ยหรือหรือราคาหุ้นแม่เนี่ยไม่ได้ไปไหนเนี่ยก็คือเหมือน fix fix
ครับ
ปัจจัยแรกไว้นะปัจจัยสองคือ
อืม
time เนี่ยเปลี่ยนแปลงก็คือลงเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ก็ค่อยๆย่อตัวลงมาเนาะ
ๆอ่าค่อยย่อตัวลงไปลงไป
อายุที่ผ่านไปนะครับ
ใช่เห็นไหมจากเราลงเราซื้อหนึ่งร้อยบาทลงไปเนี่ยเกือบสี่สิบบาท หุ้นแบบหุ้นแม่ไม่ไปไหนนะครับเนี่ยแหละเนี่ยแหละคือมูลค่าเวลา
ครับ
ที่หายไป
อ่าใช่
นะ เพราะฉะนั้นเทรด DW ก็ต้องเข้าใจตรง
หลายท่านอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมเอ๊ะทำไมถือมาหุ้นยังไม่ได้ลงเลยทำไมตัวราคา DW ราคา ที่ตัวเองถือเนี่ยมันลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เพราะอายุคงเหลือนะครับที่
อ่าใช่ครับอันนี้จะเป็น ก็เปรียบเสมือนต้นทุนนะฮะต้นทุนเหมือนดอกเบี้ยที่ค่อยเสียทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ
ครับ อ่าใช่
เพราะฉะนั้นการเทรดมันจะไม่เหมือนเทรดหุ้นแล้วอ่ะหุ้นเราเราซื้อสีตังอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยมันไม่มี time decay นี่มันไม่มีอายุคงเหลือเนาะบริษัทที่เราซื้อมาส่วนผู้ถือหุ้นนะเราก็ถือไปได้เรื่อยๆเนาะเวลามันขึ้นก็ปรับตัวไป
ครับ
แต่ DW เนี่ยมันมีอายุคงเหลือเพราะฉะนั้น timing การ
สำคัญ
สำคัญแล้วก็ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผน
ครับ
ภายในระยะเวลาเท่านี้เท่านี้เราก็ต้องยอมยอมมอบตัวเออมันยอมมอบตัว
ใช่ อ่า คัตลอสเนาะคัตลอส
ใช่ cut loss ไป
แล้วค่อยวางแผนกันใหม่นะครับอันนี้ต้องระวัง
ใช่ นะครับซึ่ง สำหรับผู้ DW เนี่ยไอเดียเดียวกันเลยนะผมเชื่อว่าถ้าถ้ามีถ้ามีสีตังหนึ่งหก พี เนี่ยก็คงหน้าตาคล้ายๆกันนี้แหละครับไม่ได้ขึ้นไปได้ลงแต่ก็มูลค่าลดลงเนี่ยจะมาจากอายุคงเหลือที่น้อยลงในทุกๆวันนะฮะอืม ก็จะรูปคล้ายๆกันนะครับขอพูด ครับอ่ะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเคปัจจัยที่สามนะครับ ต่อไปคือราคาใช้สิทธิ์ไอ้ DW เนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์เนาะในการซื้อการขายนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นราคาใช้สิทธิ์ก็สำคัญมากซึ่งถูกกำหนดไว้นะฮะราคาใช้สิทธิ์ของ DW จะถูกกำหนดไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วคือผู้ออกเป็นคนกำหนดแหละ
ตั้งแต่วันแรก
เป็นคนดีไซน์ให้ นะ
ครับ
ว่าจะมีสิทธิ์ในการซื้อสิทธิ์ในการขายที่ราคาเท่าไหร่นะ โอเค
ครับ
เทก็ความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์เป็นไง ราคาใช้สิทธิ์ยิ่งสูงขึ้นสำหรับ
ครับ
call DW ก็ไม่ดีเพราะว่า call DW คือสิทธิ์ในการซื้อ สิทธิ์ในการซื้อราคาที่สูงขึ้นอ้าวสิทธิ์มันก็ไม่ค่อยมีมูลค่าแล้ว
ครับ ใช่
อ่า กลับกันนะครับ
ฟอร์มันก็จะต่ำลงเนาะใช่
ใช่ใช่พอเลยต่ำ
ถ้าราคาเซสิสูงครับ
ต้อง ถ้าราคาใช้สิทธิ์สูงอ้าวพุทธมันเป็นสิทธิ์ในการขายไงไม่ใช่สิทธิ์ในการซื้อ
อ่า
ยิ่งใช้สิทธิ์ได้สูง
ก็สมมติว่าเราขายได้แพงเนาะใช่ไหม
ได้แพงได้แพงใช่ ไอ้พุทธ DW ก็ราคาสูงขึ้นอ่านี่คือความสัมพันธ์ของมันนะครับ โอเคจะไม่เหมือนกันนะครับพอพุทธ
ครับแต่ตรงทั้งนี้ทั้งนั้นนี่นักลงทุนก็ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่าทาง DW ในเวลาออกเนี่ยเราจะต้องแจ้งราคาใช้สิทธิ์เนาะตั้งแต่วันแรกที่ออกเนาะกับทางกลตนะครับ
ใช่ครับ
เราจะมาปรับ
มีคนถาม โอเค
เล่น ดื้อๆไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ใช่มีคนดูแลอยู่นะครับเราแจ้งไปแล้วว่าเป็นเท่านี้สิบบาทนะ มันก็จะอยู่สิบบาทไปนะฮะจนหมดอายุของมันนะครับ แล้วก็ ก็คือปัจจัยที่สามก็ฟิกแหละปัจจัยหนึ่งสองก็จะปัจจัยแรกครับปัจจัยราคา
นะครับ
สินทรัพย์อ้างอิงแล้วก็ปัจจัยปัจจัยที่สองเวลาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะ
เวลา
เรียกว่า คุมเป็นตัวควบคุมไอ้มูลค่า DW ให้แกว่งขึ้นแกว่งลงอย่างที่เราเห็นกันซะมากกว่า แต่แต่ก็มีเหมือนกันที่ราคาใช้สิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้
อ่า
แต่แต่ทางทางโต๊ะเนี่ยทางผู้ออกไม่ได้เปลี่ยนแปลงเองนะ
ครับใช่ใช่
<laughs> มีเหตุมีผลมีเหตุมีผล โอเคก็จะเป็นพวกเอ่อมีการปรับสิทธิ์นะครับซึ่ง
ครับ
ทำไมถึงปรับ ปรับพลการไม่ได้นะ
ได้นะ
มันก็อยู่ที่ว่ามี corporate action หรือเปล่า
ต้องบอกว่าปรับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยไม่เสียประโยชน์แล้วกันเนาะเพื่อให้
อืมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
ให้ไม่เสียประโยชน์ที่สุดแล้วครับ
ใช่เพราะส่วนใหญ่อย่างอย่างยกตัวอย่างนะครับก็คืออย่างจะมีพวก X X War เนาะ
ครับ
X Dividend อย่างเงี้ย อ่า เอ็กซ์ อาร์ นะมีหน่วยลงทุนเพิ่ม
ครับ
แล้วก็อาจจะมีแตกพาแต่ในแต่ละ X ที่ผมพูดมาเนี่ยหรือเขาเรียก corporate action เนี่ยมันจะส่งผลลบนะส่งผลลบต่อราคา
ครับ
นะมันก็จะมันจะกดดันราคาให้ลงมาแหละนะ เอ็กซ์ดี
ครับ
ที่ใครเห็นนะ เอ็กซ์ ดี เยอะๆมันก็กระโดดวาร์ปลงมาเลยเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าทางผู้ออกเนี่ยไม่ได้ปรับสิทธิ์เนี่ยนักลงทุนเนี่ยจะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์เองนะครับ
อ่าถ้าถือ call DW
เพราะราคาแม่มันจะลงเนาะโดยโดยโดยทฤษฎีนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อมันก็จะดีสำหรับ คนที่ถือ put แหละ แต่ก็ไม่ดีสำหรับคนถือ call เพราะฉะนั้นเอ่อทางผู้ออกนะครับ ก็ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะเอา effect ของ corporate action ที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะ X หลายๆ X เนี่ยออกไปโดยการปรับสิทธิ์ ปรับสิทธิ์ก็ปรับไอ้ราคาใช้สิทธิ์เนี่ยแหละ
อ่า
หลักๆแล้วนะ ตัวหนึ่งเลยที่โดนเนี่ยคือราคาใช้สิทธิ์
ครับ
เพื่อให้เพื่อให้เอ่อเพื่อให้เอฟเฟกเนี่ยเอฟเฟกที่อยู่ในกล่องทางซ้ายเนี่ยที่ผมเขียนไว้เนี่ยมันไปมันไปกลบกลบกลบไปเอฟเฟกที่ราคาหุ้นแม่ได้รับผลกระทบ
ราคา ที่ลงเนาะครับอ่า
ใช่ก็
เพื่อให้มันไม่มีผลแล้วกันให้เพื่อให้มันมีผลน้อยที่สุดอ่าพูดง่ายๆ
ใช่ใช่
ครับผม
เพื่อเพื่อให้มันหายไปนะครับทางทางทฤษฎีและที่เหลือก็เป็น
ครับ
demand supply ของตลาดต่อไปอ่า
ครับ
ประมาณนี้นี่แหละครับ นี่คือปัจจัยที่สามนะครับอ่ะมาตัวที่สี่
อ่า แต่สุดท้ายครับตัวนี้
ตัวที่สี่นะจริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่ผมเอาตัวหลักๆแล้วกันที่คิดว่าน่าจะได้ใช้งานจริงๆนะสำหรับในมุมผู้ลงทุนเนาะก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ
ครับ อ่า
อยากจะดอกจันไว้ก็คือเป็นตัวค่าความผันผวนแฝง
Implied Vol นะ
พูดไปลิ้นจะพันแล้ว
ใช่
<laughs> Implied volatility
เรียก อ่า
นะครับ
หรือหรือ ย่อๆว่าโวก็ได้ครับ Implied Vol ที่เราเขาเรียก
Implied vol Implied vol
ไอวีกันนะครับอันนี้ใช่
อ่าไอ วี นะฮะตัวย่อมันยาวเหลือเกินไทยทั้งอังกฤษก็ยาวนะโอเคทีนี้ไอ้ DW เนี่ยทำไมต้องมีค่านี้ให้มันนะทำไมต้องมีค่านี้มันเพราะว่าไอ้
ครับ
option เนี่ยคือสิทธิ์ใช่ไหมครับมันก็จะมีโมเดลในการเอ่อ estimate ราคาของไอ้ option เนี่ยคือ DW เนี่ยมันก็จะสนใจความผันผวนนะของหุ้นแม่
อืม
หุ้นแม่ผันผวนเยอะโอ้ยิ่งดีสิแปลว่าฉันมีโอกาสราคาหุ้นแม่ผันผวนเยอะคือราคาแม่แกว่งขึ้นลงในกรอบกว้างๆเนี่ยมันก็ทำให้สิทธิ์ฉันน่ะเอออาจจะ
ครับ
in the money ได้เนาะอาจจะมีค่าที่เออมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นยิ่งเยอะ
อ่า ครับ ยิ่งแฝงตัวเยอะก็มีโอกาสเยอะเนาะ
ยิ่งดีดีทั้ง call ทั้ง put อ่า
ครับ
แกว่งเยอะอ่ะมันก็อาจจะแกว่งขึ้นได้ไงแกว่งเยอะมันก็อาจจะแกว่งลงได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะ
<laughs> โอเค
เพราะฉะนั้นราคามันก็เลยขึ้นเนาะขึ้นตามเนาะ
ใช่มันก็เลยเป็นทิศทางเดียวกันกับเอ่อ implied volatility นะครับสำหรับมูลค่า DW นะ call DW put DW นะให้จะเห็นลูกศรไปทางเดียวกัน
ครับ
โอเค
ก็คือทั้งพอทั้ง call ทั้ง put เลยเนาะถ้า implied vol มากก็ call W put W ก็มากตามไปด้วย
มากตามไปด้วยใช่ทีนี้หัวนี้ดอกจันตัวโตๆนะครับบางคนเทรดอาจจะไม่รู้ที่มาที่ไปคือจริงๆแล้วเนี่ย
มาขีดเส้นใต้หน่อยเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่คือพวกเอ่อส่วนใหญ่พวกออก DW นะครับในไทยตามนี้เลยนะที่ผมเขียนไว้นะครับจะ fix ค่า implied volatility นี้ไว้นะฮะตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
จนถึงวันสุดท้ายไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกเพื่ออะไรเพื่อให้ตารางราคาที่เราใช้เทรดกันอยู่ทุกวันนี้ที่เราดูกันก่อนเทรดเลยเนี่ยโค้งสุดท้ายก่อนเทรดเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงไปมาอืม
ครับ อ่า ครับผม
คือต้องบอกว่าตอนแรกเอ่อที่มี DW มาตอนแรกก็ยังไม่มีพวกตารางราคาอะไรหรอกโอเค
อืมใช่
ก็ออกไปมีอ่ามีเขาเรียกราคาใช้สิทธิ์ชัดเจนมีอายุคงเหลือเท่านี้เดือนนะอะไรเงี้ยแล้วเอ่อก็ปล่อยให้
ครับ
Demand Supply ตลาดก็เป็นตัวกำหนด
ตัวกำหนดราคา
อ่า implied vol ตรงนี้ก็เหมือน warrant
หรือว่าเราจะเห็นได้ชัดเนาะสำหรับคนที่เคยเทรดออปชันใน ที เอฟ เอ็กซ์ เนาะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
ใช่
ก็คือตลาด
Set fifty option จะเป็นอย่างนั้นใช่ set fifty option
อ่า เซ็ต ห้าสิบ option ก็คือไม่มีตารางราคาเนาะราคาเป็นไปตาม
ก็จะ
demand supply ในตลาดนะครับ
เป็นการ demand supply ตลาดจะเห็นว่า implied vol คือตลาด imply ว่าอนาคตความผันผวนน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้มันก็ถูก reflect ในราคาของ option นะ implied vol ก็ก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงไปตาม
ก็คือเสมือนว่าสะท้อนอยู่ในราคาเนาะในความคาดหวังของนักลงทุนที่อยู่ในตลาดนะครับอันนี้
มอง ใช่ ใช่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ไอ้ product ที่เราคุยกันมาเมื่อกี้อย่าง Set fifty option นะครับเป็นตัวอย่างไม่มีตารางราคา
ครับ
ทุกคนจะเห็นว่ามันไม่มีตารางราคาเลย ไม่มีใครกำหนดได้
ไม่มีเลยใช่
แต่พอมาถึงตรงนี้ก็เพื่อให้มันง่ายนะและสะดวกกับนักลงทุนให้เข้าถึง
ครับ
DW นะ ที่เป็น option กันแหละ แต่อ้างอิงหุ้นรายตัวเนี่ยในแต่ละตัว
อ่า
ให้ง่ายก็มีการสร้างตารางราคาขึ้นมา เพื่อให้
ครับ
แผนที่แผนที่ในอนาคตเลย ให้นักลงทุนวางแผนได้เห็นก่อนเลยว่า
อืมอ่า
DW จะขึ้นลงเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ณราคาเท่านี้ในวันที่เท่านี้ราคา DW ควรจะอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมครับเพื่อให้ง่ายกับการวางแผนเทรดเนาะ
ใช่ ใช่ถูกต้อง
คือสร้างมาเพื่อเอื้อนักลงทุนนะครับวันนี้
ใช่ เพราะว่าก็คือปัจจัยหนึ่งกับปัจจัยสองนั่นแหละที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ราคาเปลี่ยนไปอ่าเห็นนะตารางราคาแล้วเวลาที่เปลี่ยนไปทุกๆวันที่เปลี่ยนไปก็คือปัจจัยที่สองนั่นเอง
ใช่ เวลาเปลี่ยนไป ครับ ครับ
นะ
ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ fix อีกเนี่ยบางทีการเทรดอาจนักลงทุนอาจจะเอ้ยงงเลยตรงราคาควรจะอยู่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ fix เนี่ยผมว่า ตารางราคาก็จะมึนเลยสับสนนะเวลาเวลาเทรดกันนะครับอ่านี่ก็เป็นที่มา
ครับ
เพราะว่า ที่มาที่ไปคืออย่างนี้ก็จำง่ายๆว่าตารางราคานะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกกับอ่า นักเทรด DW นะซึ่งมันก็ก็ต้อง
ครับ
fix ค่า vol ไว้อ่า fix ค่า
อ่า
ไอ วี ไว้นะครับโอเค ประมาณนี้ครับอ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง
แถม
มีมีความเชื่อมีความเชื่อ ผมได้ยินบ่อยมากเลย
อ่าโอเค
เออความเชื่อว่าเออ implied volatility เนี่ย มันคือถูกแพง
อ่า
เออ
บางท่านอาจจะบอกเอ้ย
ถูกแพง
Implied Vol สูงเนี่ยแพงสิซื้อเห็น Implied Vol ต่ำซื้อเลยอ่า
ซื้อเลย
เออจริงๆนี่ต้องระวังนะครับอันนี้ใช่
อันตราย
อันตรายนิดนึง
ใช่คือโอ้มัน product นี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ plain plain ขนาดนั้นนะว่าเออ
อ่าไม่ได้เป็นเส้นตรงอย่างนั้นเนาะ
ใช่เอ้ยเอาเอา implied vol มานะ บนหุ้นปตทแล้วก็คนไหนให้ต่ำสุดฉันก็เคาะขวาเลย ไม่ดูอะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ง่าย
นี่ต้องอันตรายนิดนึงเนาะ
ใช่ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เพราะว่า มันไม่ได้มีดีที่สุดนะครับ แล้วก็
ครับ
มันก็ไม่ได้แปลว่าไอ้ตัวที่ไอ้ implied vol สูงกว่าแต่สูงกว่านิดนึงสูงกว่ามากเนี่ย ไม่ได้แปลว่าสเปคมันจะด้อยกว่าเสมอไปนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลย สรุปโค้งสุดท้ายก่อนจบอี
มาข้อสรุปนะครับ
พี อ่ะเอาเลยครับคุณปั๊ม
ก็คุณลักษณะ DW นะครับ จะสะท้อนค่านะครับ ผ่าน sens เนาะ gearing แล้วก็ time decay นะครับ บางครั้งเนี่ย implied vol ที่แพงกว่านะครับ แต่สเปคการเคลื่อนตัวเนาะ sens หรือว่า gearing นะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ อาจจะไม่ดีกว่าก็ได้นะครับ เช่นตัวที่ implied vol ถูกกว่าเนี่ย
อืม
กลายเป็นว่า sens อาจจะแย่กว่าตัวที่ implied vol สูงกว่าก็ได้นะครับอันนี้
ใช่ใช่
บางครั้งนักลงทุนเข้ามาเทรดเนี่ยคือเราเข้ามาเพื่อการเก็งกำไรเป็นหลักเนาะ
อืม
บางทีก็คือเราต้องการการเคลื่อนตัวตามหุ้นแม่เนาะหรือว่าอยากได้ gearing ที่มันเหมาะสมกับเราหน่อย แต่การที่เราไปดูแต่
อืม
implied vol เนี่ยไปหาตัวที่ถูกเนี่ยบางครั้งราคาแม่ขยับเนี่ยตัวลูกมันอาจจะไม่ขยับตามก็ได้เนื่องจาก sens มันอาจจะไม่ได้ดีกว่านะครับในตัวที่
ใช่
implied vol สูงกว่า ฉะนั้นเวลาดูก็ต้องดูสเปคเนาะดูตัวหลายๆค่าประกอบกันนะครับมันนี้
ใช่ ใช่ มันก็เป็นที่มาที่ไปเพื่อ
เพราะว่า เป็นต้นทุนเนาะ ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วถือจนจบเลยโอเคอาจอาจจะใช่นะอาจจะใช่ว่าเอ๊ะ
ใช่
implied vol ที่ที่น้อยกว่าเนี่ยก็อาจจะมีต้นทุนที่ถูกกว่า แต่สเปคอื่นๆก็จะไม่ได้อยู่ดีนะครับ
อืมอืม ใช่เพราะฉะนั้นมันมันก็มีที่มาที่ไปไอ้สเปคสามค่านี้แหละที่เราคุยกันในหลายๆแอปเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปเพื่อจะเพื่อจะสะท้อนเพื่อจะสะท้อนสิ่งที่นักลงทุนต้องการน่ะออกเป็นสามค่าสำคัญก็คือ
อ่า อ่าใช่
Sens Gearing แล้วก็ ดี เค เนี่ย
ครับ
ดีเค นะต้นทุนนะ Gearing ก็อัตราทุนนะครับ
ก็อาจจะเสมือนว่าเวลานักลงทุนจะซื้อของที่ดีหรือว่าเราชอบเนาะสเปคที่ดีเราอาจจะยอมจ่ายแพงขึ้นมานิดนึงอ่าถูกไหมครับกับ implied vol ที่สูงกว่า
อืมอืม
แต่บางครั้งคือเราไม่ได้ถือจนครบไงบางทีเราอาจจะไม่ได้โดนทำ ดี เค อะไรเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้ปัจจัยที่ที่สี่อันที่เราคุยกันมาเมื่อกี้สุดท้ายมันเป็นมันเป็นเหตุนะมันเป็นต้นทางของมันสุดท้าย
ครับ อ่า
มันก็จะถูกมาคำนวณเข้าสู่อะไรให้เรียบร้อยให้ให้ให้เป็น ratio สาม สามอันอันล่างเนี่ยเนี่ย Sens Gear ดี
ครับ
เค เนี่ยเพื่อให้ง่ายเพื่อให้ง่ายและเข้าใจง่ายต่อนักลงทุนที่ trading
ครับ
อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้น implied vol ที่ถูกมากๆเทียบกับตัวแพงๆมากๆเนี่ยถามว่า
ครับ
implied vol ถูกก็น่าสนใจก็น่าสนใจแต่อย่างน้อยก็มาดูค่านี้มันจะถูก reflect มาอยู่ในค่าสามค่านี้แน่นอน
อ่าใช่
เออไม่ต้องห่วงเลยก็คือสามค่านี้แทบจะเป็นบทสรุปของ ปัจจัยที่เรากล่าวมาทั้งหมดได้
ก็คือเป็นบทสรุปแล้วกันเนาะก็คือเป็นผลเนาะแต่ตัว
ใช่
implied vol อาจจะเป็นต้นเหตุแล้วกันนะ
ใช่ แต่เราก็บอกว่าเออแต่เหตุเหตุซื้อถูกอย่างเดียวมันไม่ได้แปลว่าผลเนี่ยก็คือสามค่านี้จะดีกว่าเสมอไปอ่าเราต้อง
อ่า อ่าใช่ครับ
ทำความเข้าใจตรงนี้
เพราะสุดท้ายเราก็ต้องการผลลัพธ์อยู่ดีเนาะเหมือนเราที่เราต้องการกำไรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็ซื้อที่ผลเนี่ยแหละก็คือสามค่านี้ครับสามค่านี้เหมาะสมก็จัดการเลยนะครับโอเคประมาณนี้แหมตัวสุดท้ายนี่อธิบายยากเหมือนกันนะ <laughs> ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ
อ่าใช่ใช่ ก็ค่อยๆครับ
โอเคก็ทำความเข้าใจไปนะครับโอเคก่อนจากกันนะครับ channel ของเราอูมีเยอะนะเดี๋ยวนี้เอาอันแรกเลย
โอ้เยอะ
ไลน์ โอ เอ นะฮะ
ครับผม
พิมพ์ใน ไลน์ Application บนมือถือของท่านได้เลยนะครับ แอท DW หนึ่งหก
ครับ
นะฮะช่องทางรับข่าวสารดีๆจากทางโต๊ะนะครับแล้วก็แนะนำ
ครับ ตารางราคาก็ได้เนาะตรงนี้พิมพ์ชื่อคุณแม่ได้เลยโอเค
ตารางราคา ใช่พิมพ์ชื่อคุณแม่เดี๋ยวมีลิงก์ตารางราคาส่งไปให้นะครับกดแล้วก็ดูผู้เทรดไปได้เลยนะฮะ โอเคอันที่สองนะครับ Open Chat ใน ไลน์ เหมือนกันนะครับ DW หนึ่งหก
อ่า
นะครับห้อง เอ่อสนทนานะครับกับนักลงทุนหลายๆท่านที่เป็นขาเทรด DW นะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ
ก็ active ทั้งวันเลยเนาะวันหยุดก็ยัง active เลยใช่
ใช่ โอ้วันหยุดนี่
ครับคึกคักมาก
คือมืออาชีพเหรอครับมืออาชีพจะไม่มีวันหยุดครับ
ครับ ครับก็ครับ Facebook ครับช่องทางหลักเราเนาะใช่เพจ
อ่า
DW หนึ่งหก นะครับ
ครับ อ่า
ครับก็สามารถติดตามรายการเราได้เนาะก็รวมถึงข่าวสารต่างๆเนาะแล้วก็เป็นช่องทางหลักนะครับ
ใช่ Facebook นะครับช่องทางหลักเลยคอนเทนต์ทุกอย่างทุกอย่าง
ครับ
นะส่วนใหญ่จะอยู่ใน Facebook เลยนะอัปเดตก่อนใคร นะครับรายการเราเนี่ยก็จะเอ่อ อัพเป็นคลิปลงในทุกๆวันเสาร์ สิบโมงเช้านะครับ
Facebook เนาะ
DW หสิบหก Turn Pro นะฮะก็ไปกดไลค์กด Favorite ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกัน
ครับ
ข้อมูลดีๆความดีนะครับอ่ะ
ก็
channel ใหม่ซะหน่อย
Channel ช่องทางน้องใหม่นะครับ ก็ทาง YouTube นะครับ DW หสิบหก Warrant นะครับ หรือพิมพ์ DW หสิบหก ก็ได้นะครับ ก็น่าจะเด้งขึ้นมานะครับในตัวแรก
ใช่ ถาเป็นคอนเทนต์ประเภทวิดีโอก็คือรวมถึงรายการเราด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยนะครับ
ค้รับก็
เมื่อตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะอัปโหลดลงใน
ครับ
YouTube นะครับเผื่อใครอยากไปนั่งดูย้อน อี พี เก่าๆนี่เราทำถึง ยี่สิบสี่ อี พี แล้วนะฮะก็ความรู้ต่างๆที่ให้ไป ยี่สิบ กว่า อี พี เนี่ยก็เป็นความรู้ที่ไม่มีอายุไม่มี ดี เค ครับ
ครับใช่
ดูได้เรื่อยๆ
ดูได้เรื่อยๆ ดูใหม่ได้ ลืมก็มากอใหม่ได้ กอไปกอมาได้ครับอันนี้เป็น
ใช่
Full เอช
เพื่อ
ดี นะครับ ก็ก็จะภาพก็จะชัดขึ้น อ่า
อ่าที่สำคัญคุณภาพดีนะฮะ
ใช่
อาจารย์
ใช่ครับ อย่าลืมกด
ปั๊ม
Subscribe ด้วยนะครับอันนี้
ปั้มมากับ <laughs> ปั้นมากับมือนะแล้วก็ถ้าเราพูดเร็วไปช้าไปไปชะลอเราในนั้นได้นะ
ชะลอได้ใช่หรือว่า
หรือไปเร่งได้
หรือช่วงไหนเบื่อก็กอเร่งได้เนาะอันนี้
ใช่
ครับ
อ่าน่าจะสะดวกหน่อยนะครับมันก็เหมาะสมโอเคประมาณนี้ครับหวังว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้ดีๆกับปัจจัยหลักๆนะที่มีผลกับ มูลค่า DW นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพบกัน อี พี ต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ผมกับปั๊มก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ